insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เป็นประเด็นร้อนแรงมากสำหรับกรณีการตีความวาระดำรงตำแหน่งนายก แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ถกเถียงอยู่ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ระหว่าง ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า ซึ่งเป็นวันครบการดำรงตำแหน่งนายก หลังจากได้รับโปรดเกล้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ห้าเจ็ด หรือจะเป็นวันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือเป็นหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งไม่ว่าจะตีความหรือมีความเห็นในทิศทางใด ล้วนปฏิเสธข้อเท็จจริงไม่ได้ ว่าพลเอกประยุทธ์นั่งเก้าอี้นายกมา แปด ปีเต็ม เด็ก ห้า ขวบก็นับนิ้วได้ ขณะที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่กำหนดวาระดำรงตำแหน่งเพื่อไม่ให้ใครอยู่ในตำแหน่งนานเกินไปจนกลายเป็นการผูกขาดอำนาจ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องมาตรฐานและจริยธรรมทางการเมืองมากกว่าการตีความทางกฎหมาย เอาเถอะเมื่อพลเอกประยุทธ์เลิกที่จะเมินเฉยในเรื่องมารยาทและมาตรฐานทางการเมืองเช่นนี้ สังคมก็คงได้แต่วิพากษ์วิจารณ์ หรือหนักข้อก็เป็นการตำหนิ หรือตั้งคำถามถึงความเหมาะสมที่ยังทนอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่า คือเมื่อพลเอกประยุทธ์ระบุว่าเป็นคนเคารพกฎหมาย เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะพิจารณา ซึ่งเมื่อย้อนดูจะพอเข้าใจ เมื่อพบว่าเรื่องราวพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านๆมาไม่เคยมีความผิดอะไรเลยไม่ว่าเป็นการชี้ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ เรื่องคุณสมบัติการเป็นนายก ทั้งที่รับเงินเดือนค่าตอบแทนหลายทาง ทั้งหัวหน้าคสช บอร์ดอีกหลายองค์กร ชี้ว่าบ้านพักหลวงไม่ผิด ไม่ใช่การรับประโยชน์อื่นใดที่ขัดรัฐธรรมนูญ เพราะมีระเบียบทบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รองรับหรือกระทั่งการตีตกไม่รับคำร้องกรณีถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตามถ้อยคำที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ โดยให้เหตุผลว่าไม่อยู่ในอำนาจตรวจสอบของศาล ทั้งที่เป็นการละเมิดบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน แน่นอนว่ากรณี แปด ปีนี้ก็ต้องรอผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เพียงแต่ผลที่ออกมาจะเกิดปฏิกิริยาอะไรต่อจากนี้อีก คงต้องติดตาม และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ส่งคำร้องฝ่ายค้าน ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาว่า ตอนนี้รัฐบาลไม่ต้องเตรียมการอะไร เพราะไม่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งให้ชี้แจงหรือไม่ จึงไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไร แต่มีคร่าวๆไว้ในใจอยู่แล้ว แต่ยังบอกไม่ได้ เดี๋ยวเสียรูปคดี และยืนยันรัฐบาลพร้อมชี้แจง เพียงแต่ต้องขอเวลา หนึ่งถึงสอง วัน ทั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเสียเวลาคิด แต่เสียเวลาต้องจัดพิมพ์ ทำชี้แจง เก้า ชุดส่วนประเด็นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นัดประชุมหารือเกี่ยวกับเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีของพลเอกประยุทธ์นั้น นายวิษณุกล่าวว่าถือเป็นเรื่องดีมากที่ทำแบบนั้น เพราะกรณีที่สภาผู้แทนราษฎรส่งเรื่องไปมาจากการเข้าชื่อของสส สี่สิบแปด คนตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสองแต่เนื่องจากมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้ให้อำนาจกกต.สามารถส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้ากกต.จะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญด้วย ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะกกต.จะมีการศึกษารายละเอียดต่างๆมากกว่าสสฝ่ายค้านที่จ้องจะให้นายกรัฐมนตรีลาออกโดยกกต.จะมีวิธีให้เหตุผลในแบบของกกต.และมีความรอบคอบกว่าแต่ตนไม่ได้หมายความว่าวิธีใครน่าเชื่อถือกว่าใคร เพียงแต่ต้องการบอกว่าต่างฝ่ายต่างมีสิทธิส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญได้เมื่อถามว่าในการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม จำเป็นต้องรับเรื่องไว้ในทันทีเลยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าหลังจากทางประธานสภาส่งเรื่องไปถึงที่ศาลในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ศาลจะมีคำสั่งออกมาสองอย่างคือ หนึ่ง รับหรือไม่รับ สอง ถ้าศาลรับเรื่องไว้พิจารณาจะมีคำสั่งตามมาด้วยว่าจะให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีหรือไม่ ถ้าให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่จะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมาปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่ง ทั้งนี้ตามมติครม.เรื่องการมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับดังนี้ หนึ่ง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สอง นายวิษณุเครืองาม สาม นายอนุทินชาญวีรกูล สี่ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ห้า นายดอนปรมัตถ์วินัย และ หก นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ซึ่งต้องเรียงลำดับตามนี้ นายวิษณุยืนยันในส่วนคณะรัฐมนตรียังไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดและไม่ต้องกังวลว่าจะทำอะไรแล้วเป็นโมฆะเพราะสมมติว่าถ้าศาลสั่งให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครม.ยังปฏิบัติหน้าที่ตามปกติและถ้าพลเอกประวิตรปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ยังทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกลาโหมได้เพราะตำแหน่งนี้ไม่ได้มีวาระกำหนดแปดปีเหมือนนายกรัฐมนตรีก็มาเป็นลูกน้องพลเอกประวิตรในครม.
เมื่อถามว่าถ้าศาลรับเรื่องไว้แล้วและไม่ได้สั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวในช่วงระหว่างนั้นจนถึงวันที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยครม.สามารถมีมติหรือมีข้อสั่งการได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าทำได้หมดทุกอย่างตามปกติเพราะสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์เสียชีวิตครม.ก็ยังอยู่ต่อไปและสิ่งที่ครม.ทำไว้ก่อนหน้านี้ไม่ถือว่าเป็นโมฆะหรือถ้ามีการยุบสภาพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครม.ยังอยู่การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆไม่เป็นโมฆะ เมื่อถามว่าจำเป็นต้องแจ้งในที่ประชุมครม.ให้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าตนคิดว่าจำเป็นเพื่อให้ครม.ทุกคนรับทราบเท่าๆกันจึงคิดว่าตนเองควรเป็นผู้ชี้แจงต่อครม.เมื่อถามว่าหากศาลมีหนังสือแจ้งให้ส่งคำชี้แจงจะต้องนำเรื่องเข้าหารือในที่ประชุมครม.ด้วยหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าขึ้นอยู่ที่ว่าศาลถามใครถ้าศาลจะถามพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องนำเรื่องเข้าหารือในที่ประชุมครม.แต่ถ้าศาลถามครม.จะให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบฉะนั้นต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ก่อนส่งคำชี้แจงให้ศาลแต่ในที่สุดศาลอาจไม่ถามอะไรเลยก็ได้เรื่องพวกนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันมากจิบจ้อยศาลตัดสินพิจารณาเองได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและ Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ